มาดูแล่หมู แล่หมูขุน อันนี้คือหมูขุน
แซ่บ
แล่แบบแซ่บ
ไอ้โต แซ่บ
ๆวิธีการรับมีดวิธีการกรีดนี่
อืมบักจอบลอยด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นน่ะมันบ่นกล้องไปดูด้วยนั่นน่ะไอ้นั่นบ่น
ชื่ออะไรชื่ออะไรโต
โตโตทะเลเดือด
โต เออโตอะไรนะ
เฮ้ยคนคุกเฮ้ยคนคุกเฮ้ยดูนี่
เอาแบบแซ่บๆเลย
ลองอยู่สายแรงงานตัวด้วย
นี่
อู้มีดคมโพดเหี้ย โอ้ โห วิธีแรกซี่โครง อันนี้แรกซี่โครงโต๊ะโต๊ะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบมีหวานเจี๊ยบ โอ้โห แต่งแต่งพร้อมขาย
นี่
พลัดตื่นเลย
อะไรนะ
พลัดตื่น
ที่อะไรของมันวะเนี่ย
มาดูพี่มันหวานดูพี่มันหวาน โอ้ยเนี่ย มีดหวานโพด มีดหวานโพด โอ้ แม่งช่ำบ่เนี่ย อันนี้แม่งช่ำบ่ โอ้โหเลือด
บอกเข้าไปมันเป็นอะไร
แทงหัว แทงคอลึกโพด
อันนี้เกิดจากโรงขาครับ
เกิดจากโรคขาแดงโล่ อันนี้ไปทำใส่กรอกนี่ฟองฟอง
เออ
ไปแค่ใส่กรอก
หม่ำได้ไหมหม่ำได้ไหม
มาไม่ได้มาต้องตับ
อ๋อ
อันนี้เฮ็ดใส่กรอก มาดูมาดูจอขนาด เพราะแบบหมาไม่ต้องแดก โอ้ ใช้ได้สวยงาม อันนี้ก็เก็บ อันนี้คือขาตั้ง
ขาตั้งโนวา
ขาตั้งโนวา ขาตั้งโนวา ขาหนา มาดูข้อหมูข้อหมูมาดูข้อหมู อันนี้คือหนาคอนี่อันนี้คือหนาคอ
เอาไปทำอะไร
อันนี้เอาไปย่างอร่อยคือกัน
เออเอาเอา
อันนี้คือคอหมูนี่
จับแซบ เลยเอามาเต็งไง
วิธีการปอกฝีมือนี่ใหญ่ๆ นี่ไม่ใช่ปอกฝีมือใหญ่ๆหาตัวปอกยาก มาดูพี่ มาดูแลมัน ฮะ โอ้นี่มันคอ โอ้โหนี่แบบ เอาแบบเน้นๆเลยเน้นๆ เขาเรียกดีเห็น เห็นลูกคุ้งขนเลยเนี่ยลูกคุ้งขน
ตาข่ายตาข่าย
ตาข่ายเฮ้ย
เอาไปทำกระเป๋าได้ไหม
เอาไปทำกระเป๋า เอาไปทำกระเป๋าแฟน ใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยไม่รุ่นไม่รุ่นกดด้วย
เออ
สวัสดีพวกไม่ได้กินหมูด้วย พอพอแล้วพอแล้ว
ว่าอะไรกันไป
เออ